ครับผม นี่เจียนเฮาเนี่ยเพิ่นบอกว่า ไปเอาป่ามาแตะปลาจีนครับผม นี่เหลือขายนอกนั้นขายที่เหลือเหลือยืนครับนี่เพิ่นว่าครับผม นี่ ได้เต็มถังนี่บ่มื้อนั่น
เต็มเต็มครับ
ป้าดนี่ขายเหลือเท่านี้
อันนี้อันนี้ปลาไปปลากูงูติครับ
ไหนปลา
นวลจันทร์เนี่ยเนาะ
ไอ้
บ้าไม่กินนวลจันทร์ยังไงหาบอกเลย
ปลายี่สกครับ
นวลจันทร์สีขาวตัว
อือก็เนาะกันมานี่เราเล่นกันเลยล้านหนึ่งน่ะ
นวลจันทร์สีขาว
เนี่ย
เออ
เขาว่าอีซกอีซกว่ะ
อีโสนวลจันทร์สีขาวเพราะว่าเพราะว่าปลากระหูนั่นเลย
นวลนี่อีโศก
นวลจันทร์
อีโศก
เชื่อเถอะเนี่ยเนี่ย
ปลาดาบานเลย
เอาแล้วอีโศก
จันทร์ มาเล่นกันเลย
ปลา
นวลจันทร์มันแหลมก็นี่หัวมามามา
ปลาแต่มันเงา
พี่น้องเถียงกันแล้วครับ ผมเพิ่นบอกว่านวลจันทร์ผมบอกว่าอีโศก
มาเนี่ย นวลจันทร์เนี่ยนะ
นี่
เนี่ยเออ
ครับ
ผมว่ายี่สุกเด้
นั่น
เฮ้ยเล่นกันล้านหนึ่งเขาก็ไม่กลัวหรอก
เอาแล้วพี่น้องบ้านเอาแล้วครับ ผมผมว่าอีสุก
อีเขามันแรงกว่านี้ มันมันมันกลม
โบแมน
ลงขาขาข้างมันเบิ่ง
นี่คือประกายตัว
เออ อันนี้ปลา
ปลาปากกา
นี่แหละปลานวลจันทร์เนี่ยนะ
ดำปึ๊ดเลยครับ ผมเอาบานเลยครับ ผมพี่น้อง
กระดูกมันไม่ค่อยมี
เอาเว่าเลี้ยงปลาผมบ่นั่นเพิ่นบอกว่านี่ครับ
โอ้ยสุดยอดเลย
เต็มถังครับผม
เต็ม
เปียวมาแตะปลาจีนขายเบิดโอ้ยครับผม
อันนี้วานวานที่ไหนเนี่ย
มันมาจากปลาจีนเนี่ย
ปลาทูพี่น้องเพิ่นเปียวป่ามากครับ
หวานจนห้าโมงเย็น
โอ้นี่ผมหาเนี่ยพวกปลานี่เลยเนี่ยนะ
ขายจนเบิด เหลืออยู่ซ้ำทีละเพิ่นว่าครับผมเอ้าเราจะมาติดตามทั้งน้องเฮาตัวครับผม นี่